สวัสดีครับวันนี้ ผม วันนี้จะ สวัสดีครับผมจารย์ตี้ครับผม Facebook ปาร์ตี้นาแฝกนะครับช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับวันนี้ผมกรีดผ่าฝน อีกวันครับผม เมื่อวานนี้ได้ห้าสิบต้น วันนี้ได้ประมาณสามร้อยต้นครับ ฝนมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะแคปให้ดูนะครับผมปักหมุดคอมเมนต์อยู่ใต้โพสต์นี่แหละครับอ่ะสอนวิธีการหยอดโรยหน้ากันฝนนะครับผม นะครับอย่างนี้นะครับผม ยางยังหยดอยู่นะครับ ไป สอนประมาณสี่ห้าต้นนะครับผม ไม่สอนเยอะนะ เหตุผลเพราะว่า เหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาที นะครับผม ประมาณยี่สิบนาที ดูสังเกตว่ายางมันจะออกเป็นพิเศษเลยครับ ครึ่งครึ่งถ้วย อ่าถ้าต้นไหนออกเต็ม เอ่อ เห็นไหมเนี่ย ถ้าเปิดถ้าเปิดแฟลชมันก็จะไม่เห็นเงามันบัง นะครับ เห็นไหมยางยังหยดอยู่นะครับผม ดูหน้ากันฝน ครับผม สูตรนี้จะเปลืองนะครับผม ถามว่าผสมยังไงน้ำกรด เออเก็บเป็นความลับก่อนครับ ให้ถึงหน้าฝนจริงๆมันถึงก่อนเดี๋ยวจะสอน เพราะพวกคุณไม่เชื่อผมหรอก ผมดูแล้ว นะครับ สูตรนี้เปลืองครับผม สมมุติว่ารอบการขายหนึ่งเราใช้น้ำกรดกดไปหนึ่งแพ็คเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นแพ็คครึ่งทันทีครับ อืมอันนี้มันหยุดไหลแล้วนะครับเอาออกได้เลย ครับผม หยุดไหลแล้ว อ่ะเดี๋ยวสอนวิธีนะครับ เห็น อ่ะเดี๋ยวเงาบังเห็นเต็มถ้วยไหมครับโอ้ยแสงอีก เห็นไหมครับอ่าเราลิน อ่าเห็นไหมครับ วนรอบเอารอบนอกก่อนนะครับ รอบนอกก่อน โอ้ย เปิดแฟลชก็เปิดไม่ได้ มันไม่เห็นแสงสว่างไม่พออันนี้หยุด อันนี้ ปกติผมเร็วกว่านี้นะครับ ไปแล้วครับ ต่างต่ำก็สี่แถวแล้วครับเนี่ย ครับผม วงกลมเป็นหอยโข่ง นี่ครับผมอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งก่อนฝนจะตกนะครับผม ผมคำนวณไว้ประมาณสามสิบนาทีไม่เกินสี่สิบนาทีนะครับฝนจะตก ครับผม อ่ะยางหยดอยู่นะครับ อ่ะเห็นไหม นี่กระจายให้ทั่วปุ๊บ ครับผม ไม่ต้องคนครับ ตรงเนี้ย เนี่ย โอ้โทษทีไม่เห็นขอโทษทีเนี่ย แต่เปลืองนะครับ เปลืองมาก <coughs> ยังหยดอยู่นะครับ ถ้าหาก กรีดแบบนี้มันมีข้อดียังไงครับ ข้อดีคือ ต้นยางเนี่ย เราจะสังเกตได้เลย ว่าฝนจะตกหรือไม่ตกนี่คือวันนั้นมันจะออกผิดปกติ สมมุติว่าต้นหนึ่งต้นนี้ออกครึ่งถ้วยสมมุตินะครับ มันจะออก เกินมาเกินครึ่งถ้วยอีกหรือหยดผิดปกตินี่นี่นี่ ต้นนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมลักษณะการหยดมันจะ ผิดปกติ คือเรากรีดยางทุกวันนี้นี่ก็เป็นการกรีดยางผ่าแล้งมันหยดอย่างนี้ไหมครับกรีดยางผ่าแล้ง เนี่ย คือมันจะหยดเร็วยิ่งเร็วเท่าไหร่ ยิ่งหยดมาเร็วเท่าไหร่ยิ่งอันนั้นนะครับ ครับผม ยิ่งหยดมาเร็วเท่าไหร่ยิ่ง ฝนจะมาเร็วมากถึงเท่านั้น เพราะต้นยางมันรู้ครับ มันรู้ว่าฝนจะตกมันจะขับน้ำยางออกมาเพื่อมาปิดแผลที่เรากรีดนี่แหละครับ ไม่คนก็ได้เหรอจารย์ตี้ อ้าวยางจารย์ตี้นี่มันพิเศษกว่าคนอื่นอยู่แล้วครับ ไม่งั้นเขาไม่เรียกจารย์ตี้ผีบ้าหรอกครับ คนคนปกติเขาไม่ทำแบบนี้ครับ ใช่ไหมครับ <laughs> เดี๋ยวพอหมดขวดนี้ผมจะขอตัดคลิปนะครับกี่นาทีแล้วเนี่ย สี่นาทีเพราะว่า ผมต้องรีบแล้วนะครับผม วันนี้ได้มันสามร้อยต้นครับ เพราะหน้าฝนต้องทำอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม อ่ะดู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 ขอบก่อนเดี๋ยวดู เห็นไหม เอออย่าโยนสิทำมือถือกูเด้อ เออแม่นบ่ครับแบบนี้นะครับอ่ะขอเป็นอีสานเด้อครับบ้านเฮา เปลี่ยนถ้วยครับ ที่เปลี่ยนนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแข็ง เหมือนที่ผมพูดไหม นะครับ เออ นู่นแหละ ยอดเสร็จนู่นแหละ กี่นาทีแล้วเนี่ย ห้าเอาแปดนาทีนะครับ จะทำให้ดูเอาแปดนาที <coughs> เพราะว่าหากเกินแปดนาทีแล้วเนี่ยยังหยดอยู่ยิ่งหยดเร็วเท่าไหร่ยิ่ง ฝน นี่แสดงว่าตกมาเร็วครับ ไอ้โค้งก็ได้หรือกากบาทก็ได้ครับแต่กากบาทมันจะช้าครับผม กากบาทหรือทำเป็นดอกจันก็ได้ ซิกแซกซิกแซกก็ได้ครับ ครับผม ต้องรู้เวลาคำนวณคำนวณยังไงจารย์ตี้ อ่าวงรอบวงกลมเห็นไหมครับไอ้ที่จุดดำๆกลางๆอ่ะ เดี๋ยวผมแคปให้ดูนะครับ คือนาอ่าคือสวนยางผม ไอ้วงรอบกลมๆอ่ะ คือรัศมีหกสิบกิโลเมตร นะครับ หกสิบกิโลเมตร อืม คือรัศมีหกสิบกิโลเมตรโอ้ยเนาะอันนี้กูเกือบเต็มเลยครับต้นนี้ ต้นนี้คือต้นนี้นะครับ ต้นเอ่อที่เปลือกแตกห้าแผลครับ เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดนาทีอีกหนึ่งนาที ขอตัดคลิปเลยนะครับ เพราะว่าคราวก่อนนี้ทำให้ดูนิดเดียวครับผม ถ้าไม่ชัดก็ต้องทำใจนะครับเพราะผมรีบ ถ้าอยู่สองคนนี่สบายมากเลยครับ ใบไม้ร่วงใส่อีกโอ้ยเสียเวลากูแท้ ต้นเล็กๆก็ยังออกครับผม ทำเป็นหอยโข่งมันจะเร็วครับแต่ถ้าทำ ไอ้ต้นนี้ ถ้วยไหม ทำเป็นหอยโข่งมันจะเร็วครับเนี่ยหอยโข่งเนี่ย มันจะเร็ว โอ้ย อ้าวลืมกรีดอีกว้ายต้นนี้ รีบจัด <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มากรีด โอ้ยเนาะ ตันครับผม น่าจะเป็นเศษอะไรสักอย่างหนึ่ง มันตัน กี่นาทีแล้วเนี่ย แปดนาทีแล้วขอตัดคลิป อันนี้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ